ใครที่เคยอ่านประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ฮั่นก็จะรู้ว่าหลิวปังหรือพระเจ้าฮั่นเกาจูนั้นมีความโหดเหี้ยมขี้ระแวง หลังจากที่ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ได้กำจัดเข่นฆ่าพี่น้องร่วมสาบานและมิตรร่วมรบไปจนสิ้น แต่ใครจะรู้บ้างว่าคนที่โหดกว่าอำมหิตกว่าหลิวปังนั้นจะเป็นเมียหลวงของเขาที่ชื่อหลูสือหรือหลูโฮ่วไทเฮาหลังจากการได้รับปราบดาภิเษก เพราะพระนางคือผู้อยู่เบื้องหลังการกำจัดแม่ทัพใหญ่หานสิ้นผู้ซึ่งเป็นกำลังหลักในการทำสงครามจนชนะและได้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น และรวมถึงพี่น้องร่วมรบอีกมากมายหลายคนหลังจากนั้นที่นางวางแผนกำจัดทิ้งจนไม่เหลือซาก แต่สิ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกถึงความโหดเหี้ยมเกินมนุษย์มนาของพระนางก็คือการสร้างคนหมูที่น่าสยดสยองต่างหาก เป็นที่รู้ดีกันว่าก่อนจะชนะสงครามได้เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่นนั้นหลิวปังได้มีเมียน้อยคนหนึ่งชื่อสนมชีซึ่งสวยและเด็กกว่าเมียใหญ่อย่างหลูสือเป็นอย่างมาก และหลิวปังก็ให้ความรักความหลงแก่นางจนถึงขั้นละเลยเมียหลวงหนำซ้ำนางยังได้ให้กำเนิดลูกชายให้กับหลิวปังซึ่งมันหมายถึงการอาจจะมาแย่งบัลลังก์ของลูกชายของหลูสือในภายหลังทั้งสองคนเลยขัดแย้งกันหนักมากแต่หลิวปังก็คอยปกป้องนางและลูกเสมอมาหลูสือทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจตลอดมา แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลิวปังตายแล้วหลูสือรวบอำนาจในการปกครองไว้ในกำมือได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คำตอบก็คือการล้างแค้นอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตไร้ความเมตตาปราณีกับสนมชีด้วยการให้ทหารจับนางไปทำคนหมูทั้งเป็น วิธีการทำคนหมูคือการควักลูกตาออกตัดจมูกตัดริมฝีปากตัดแขนตัดขาตัดลิ้น หนำซ้ำยังทำให้หูหนวกด้วยการหยอดด้วยตะกั่วร้อนๆ ทั้งหมดนี้ทำตอนสนมชียังมีสติครบถ้วนและไม่ยอมทำให้ตายเพื่อให้นางทนทุกข์ทรมานยิ่งกว่าการตาย ด้วยการที่ไม่มีแขนขาหนำซ้ำยังถูกนำตัวไปทิ้งไว้ในเล้าหมูอันเฉอะแฉะเวลาจะเคลื่อนตัวไปไหนต้องแถกร่างไปบนพื้นโคลนอันเฉอะแฉะนั้นและยังมีเสียงร่ำลือว่าพระนางให้สนมชีมีชีวิตอยู่ด้วยการกินอุจจาระตัวเอง และจากการที่หูหนวก ตาบอด แถมยังโดนตัดลิ้น จึงทำให้สนมชีไม่สามารถพูดได้ ทำได้แค่เพียงส่งเสียงอู้อี้ในลำคอด้วยความเจ็บปวดทรมาน และเสียงร้องนี้มันก็เหมือนเสียงร้องของหมูไม่มีผิด มันจึงเป็นที่มาของคำว่า คนหมูที่น่าสยดสยองของประวัติศาสตร์จีนนั่นเอง ความน่าสยดสยองนี้มีมากมายขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าฮ่องเต้ถึงขั้นตกพระทัยและเสียสติไปเลย เมื่อพระนางหลูสือแม่ของเขาพาเขาไปที่เล้าหมู เพื่อทอดพระเนตรคนหมูที่ว่านี้ ขนาดเราที่แค่อ่านหนังสือหรือฟังคำบรรยายถึงวิธีการสร้างคนหมูยังรู้สึกเสียวสันหลังขนาดนี้ คงไม่ต้องพูดถึงฮ่องเต้ที่ได้เห็นกับตา ได้ฟังกับหูถึงสภาพของคนหมูที่น่าขนพองสยองเกล้านั้น พระนางหลูสือไทเฮาปกครองอาณาจักรจากหลังม่านด้วยความโหดเหี้ยมและกดขี่ สร้างความแค้นให้กับผู้คนมากมายจนเหลือขนานับ จนในที่สุดพระนางก็ถูกล้มล้างการปกครอง บรรดาญาติพี่น้องและบริวารที่พากันเถลิงลาภยศตอนที่พระนางเรืองอำนาจถูกกวาดล้างจนสิ้นซากจากแผ่นดินจีน ว่ากันว่าด้วยความที่เคยเข่นฆ่าผู้คนมามากมายอย่างโหดเหี้ยมวิปริต ในตอนก่อนจะสิ้นใจ พระนางเองถึงกับเสียสติร้องโวยวายว่าจะมีวิญญาณมาตามฆ่า และเสียงกรีดร้องแบบเสียสติของพระนางนั้น ก็ไม่ต่างไปจากเสียงกรีดร้องของคนหมูสนมชีที่พระนางเคยสร้างมาเลย และนี่คือเรื่องราวของหลูสือไทเฮาและคนหมูของพระนางที่เคนได้นำมาฝากกันในวันนี้ มนุษย์คือสัตว์ที่มีความโหดเหี้ยมอำมหิตจนเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ โดยเฉพาะความโหดเหี้ยมที่มนุษย์มีต่อมนุษย์ด้วยกันเอง